แม่ฟันแม่ก็จะหลุดแล้ว
ไหนซี่ไหนลูก หลังจากที่น้องฟันโยกกันมาหลายวัน และแล้ววันนี้ก็มาถึงกันจนได้
แม่คุณแม่ฟันมาหลุดแล้ว
อะไรนะ
ฟันหลุดแล้ว
เฮ้ยน้องให้ฟันฟันหลุดกันแล้ว
โอ้ฟันหลุดแล้วเหรอไหน อ๋อเดี๋ยวแม่เอาไปเก็บใส่กล่องให้นะคะโอเคไหม
เห็นครูเราว่าน้องให้ฟันไปชนหลังเพื่อน ฟันน้องก็เลยหลุดออกมากันเลย คุณครูห่อฟันน้องให้ฟันใส่กระดาษมาให้กันอย่างดี
นี่เหรอไหนอ่ะปากดิ หล่อไปแล้วหนึ่งซี่
หลังจากกลับมาถึงบ้านกันแล้ว แม่ก็เตรียมมาหยิบกล่องใส่ฟันน้ำนมของน้องกัน แล้วก็ไม่ลืมที่จะเขียนวันที่วันฟันหลุดกันด้วย เอาไว้ให้น้องเก็บดูตอนโตกัน ว่าฟันแต่ละซี่ของน้องหลุดตอนไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราลองมาแกะฟันน้องดูกัน นี่ไงฟันน้องให้ฟัน อันเล็กนิดเดียวคิดว่าหายกันแล้ว แม่ตกใจกันหมดเลย เดี๋ยวแม่จะเอาฟันน้องให้ฟัน ใส่ไว้ตรงนี้ตามรูปฟันของน้องเลย เสร็จแล้วปิดและล็อกกันให้เรียบร้อย แล้วใครมีกล่องเก็บฟันน้ำนมกันแล้วบ้างคะ เก็บกันได้กี่ซี่แล้วแวะมาคอมเมนต์กันหน่อย